เอ่อ วันนี้นะ เดี๋ยวจะเล่าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการตายสามประเภท คือการตายเนี่ยมันมีสามประเภทใหญ่ๆ และเราเองเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่กับการตายสามประเภทเนี่ยตลอดตลอดเวลา โดยที่รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง แล้วแต่ แต่แน่ๆนะฮะ ไอ้ความตายนี่เองเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเราต้องเจอใช่ไหมฮะ มันอยู่กับเราเนี่ยในทุกอนุลมหายใจเข้าออกอะความตายต้องเจอ นั่นแสดงว่าในแต่ละคนเนี่ยมีความตายที่รับรู้อยู่แล้วสักหนึ่งอย่างละ หนึ่งอย่างนี่คือความตายนั่นเองเนี่ยคือสิ่งที่มันคู่กับชีวิต ใครที่เกิดมาก็ต้องตายเนาะ เพราะว่าเราจะได้ยินคำนี้แล้วมันเป็นสิ่งสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้วอย่างดี เพียงแต่ว่าคนที่นั่งอยู่ในโลกปัจจุบันน่ะยังไม่พบเจอเท่านั้นเอง เพราะคนที่พบเจอความตายคือคนแบบไหนเอ่ย คือคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นเองถึงจะเจอ ฉะนั้นเราเพียงรับรู้แต่ยังไม่ทราบจริงๆว่าความตายนั้นเป็นยังไง รู้แค่ว่าวันหนึ่งต้องเจอ แต่มันมีความตายอีกสองประเภทเนี่ยที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้ ความตายประเภทแรกก่อน คือความตายโดยเบสิกพื้นฐานว่าเกิดมาต้องตาย อันเนี้ยแต่ละคนก็มีช่วงระยะเวลาไม่เท่ากัน บางคนแก่ บางคนเด็ก บางคนวัยรุ่น แล้วแต่ แล้วการตายก็มีหลายแบบหลายประเภท บางคนโรคร้าย บางคนอุบัติเหตุ บางคนแก่ชราก็ละสังขารปกติก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เองก็เห็นได้ตามสังคมทั่วไปแล้วก็ประเทศทั่วไป เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ยในทุกๆวันก็มีการตายเนี่ยทุกๆวัน ถ้าเราไปดูตามสถิติของโรงพยาบาลบ้าง สถิติของแต่ละอำเภอจังหวัดบ้างก็จะเจอการมาขอใบมรณบัตรเนี่ยเป็นประจำในทุกๆวัน มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ แต่ในทุกมุมโลกเนี่ยมีการตายเกิดขึ้นทุกๆวัน ก็เป็นสิ่งปกตินะ ปกติที่เราจะต้องเจอ ไอ้การตายเนี่ยก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนนะจะถึงวันนั้นที่เราจะต้องตาย มันน่ากลัวตรงนี้คือตรงที่เราไม่รู้ก่อนล่วงหน้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการที่จะรับมือกับความตายเนี่ยต่างกันไป แล้วแต่ว่าศึกษาอะไรมา มีความรู้อะไรในหัวนั้นต่างกัน ทีนี้เองมันมีความตายอยู่ความตายหนึ่ง ที่เราสัมผัสได้ แล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะ คือความตายจากความดี การตายจากความดีเนี่ยน่ากลัวอย่างหนึ่ง คือคนทั่วไปเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาเนี่ย มันเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่มันไม่เหมือนกัน คือหนึ่งคือรูปลักษณะ หน้าตาร่างกาย สองคือฐานะ ฐานันดร ครอบครัวที่มีฐานะไม่เหมือนกัน แล้วก็สามคือพวกสติปัญญา องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันมีไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีความเหลื่อมล้ำเล็กน้อย และก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนดีมากๆ คือฐานะดี มีต้นทุนชีวิตดีเนี่ย แล้วก็เดินทางมาปกติ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ไม่มีความดีนะฮะ คนเหล่านี้เองเนี่ยเขามีความดีอยู่ เขาก็สั่งสมความดีมาระดับหนึ่งระดับหนึ่ง แล้วก็มีชีวิตที่ดีในระดับหนึ่งทีเดียว หรือบางคนอาจจะดีมากๆ เพราะว่าอาจจะเป็นลูกเศรษฐีบ้างแล้วแต่ไม่เหมือนกัน แต่จู่ๆคนนี้เองเนี่ยพออยู่ในช่วงช่วงหนึ่ง ด้วยที่ไม่มีหลักมั่นในการดำเนินชีวิตเกิดความประมาทเกิดขึ้น คนเหล่านี้เองจู่ๆแม้ความดีจะมีมาบ้างในอดีต ปรากฏว่าพอกิเลสครอบงำ ความประมาทครอบงำ สุดท้ายเผลอไปตามอกุศลกรรม เผลอไปทำความชั่วเข้า สุดท้าย กลายเป็นว่าคนเหล่านี้เองตายจากความดีในปัจจุบัน เหมือนกับใครยกตัวอย่างเช่น เหมือนกับพระเทวทัต พระเทวทัตไม่ใช่คนชั่วนะ ตอนเกิดมาเป็นพระราชาหรือว่าตอนเป็นเจ้าชาย ก็เป็นคนทั่วๆไป มีความรู้ความสามารถเป็นลูกของกษัตริย์ แม้ตอนที่ตั้งใจจะออกบวชตามพระพุทธเจ้า ก็ออกบวชด้วยการตั้งใจจริง ตั้งใจออกบวชจริงๆ ไม่ได้คิดที่จะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายในอนาคต ซึ่งมันเป็นเรื่องราวในภายหลัง พอมาอยู่ในวัดเห็นลาภสักการะของคนโน้นคนนี้ เช่นเห็นว่าเอ๊ะญาติโยมมาทำไมมาหาแต่พระสารีบุตร ญาติโยมมาทำไมมาหาแต่พระมหาโมคคัลลานะพระอานนท์ เอ๊ะทำไมไม่มีญาติโยมมาหาเราเลยอย่างเงี้ย เกิดความริษยาอิจฉาเกิดขึ้นในใจ แล้วก็เห็นว่าแต่ละคนเองก็มีเอตัดทัดคะด้านนั้นด้านนี้เลิศด้านนั้นด้านนี้ ทำไมเราถึงไม่มีบ้าง ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่แต่งตั้งเราบ้าง ถ้าพระองค์ไม่แต่งตั้งก็คงตั้งเองเลย งั้นเราจะปกครองสงฆ์นั่นแหละ ฉะนั้นความคิดเริ่มเปลี่ยน จากเดิมที่มีความตั้งใจจริงก็เกิดความคิดใหม่ๆ เกิดขึ้น จนกระทั่งว่านำไปสู่การแย่งชิง ตำแหน่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คืออยากปกครองสงฆ์เอง จนกระทั่งนำไปสู่การทำสังฆเภท นำสังฆเภทไม่พอทำสงฆ์ให้แตกการยุยงพระเจ้าอาชาติศัตรูฆ่าพระเจ้าพิมพิสารอีก จ้างคนไปยิงพระพุทธเจ้าอีก จากเดิมที่เป็นคนตั้งใจดีในการมาบวช พอกิเลสเข้าครอบงำความประมาทเข้าครอบงำเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จนสุดท้ายแม้วาระสุดท้ายก็โดนธรณีสูบ เพราะความชั่วนั่นเองเนี่ยมันก็ ฝังลึกแน่นอยู่ในใจ คนเหล่านี้เองจึงได้ชื่อว่าตายจากความดี เป็นต้น นั่นเองตายจากความดีนี้สัมผัสได้แม้ตายจริงๆยังไม่มาถึง หรือนางกิญจมานวิกาก็อีกเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง หรือนางมคันธิยาก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เดิมทีก็เป็นหญิงที่สวยทีเดียว จนพ่อแม่เนี่ยไม่ยอมที่จะยกนางให้ใคร แต่พอที่จะยกนางให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปฟังเพียงสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดถึงความจริงของร่างกายว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันเต็มไปด้วยของเสียของเน่า ตัวเองไม่พอใจจากเดิมที่เป็นคนดีมีสติปัญญาหน้าตาสวย อาฆาตพระพุทธเจ้า แล้วนำไปสู่การตายของหลายๆคนเช่น นำไปสู่การเผาทั้งเป็น ที่นางไปเผาพระนางสามาวดีพร้อมทั้งบริวารทั้งห้าร้อย นำไปสู่สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น คนเหล่านี้แหละเรียกว่าตายจากความดีเป็นต้น นี่นะฮะ ทีนี้เองเนี่ย มันก็มีความตายอีกความตายหนึ่ง ที่ หลายคนคงจะได้ศึกษาคือการตายจากความชั่ว ตัวอย่างเหล่านี้เองชัดเจนที่สุดไม่ใช่ใครอื่น คือพระองคุลีมาน เราคงจะได้เคยได้ยินเรื่องนี้ พระองคุลิมานเดิมทีก็เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง เกิดมาเนี่ยแสงสว่างเกิดขึ้นบนอาวุธ แต่พ่อแม่ก็กลัวนะว่าลูกจะเป็นโจรก็ไปส่งเสียเล่าเรียน สุดท้ายไปเจออาจารย์ที่ไม่ดีเข้า ก็ได้ไปถูกฟูมฟัก อาจารย์ในตอนแรกก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าพอถัดไปโดนยุยง หาว่าไอ้หิงสกะเนี่ยไปคบกับภรรยาของอาจารย์ ตนเองก็หลงเชื่อสุดท้ายก็ได้แนะนำสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดคือการไปฆ่าคน อหิงสกะเองก็ ไปทำอย่างนั้น สุดท้ายก็ได้ชื่อว่าองคุลิมานเพราะว่ามีมาลัยเป็นนิ้วมือ จนกระทั่งว่าจากคนดีคนดีเนี่ยก็ กลายเป็นคนที่ลืมความดีซะเสียแล้ว แต่สุดท้ายได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นกัลยาณมิตร มาชุบชีวิตใหม่ หลังจากวันนั้นเองก็ขอบวชไม่น่าเชื่อ องคุลิมานที่ว่าโหดนักโหดหนานี่นะฮะ กลายเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในอดีต ฉะนั้นคนนี้ชื่อว่าตายจากความชั่วเพราะได้เกิดใหม่ เกิดใหม่ในอีกเพศภาวะหนึ่งซึ่งประเสริฐกว่า นอกจากนี้ยังมีอีกตัวอย่างหลายๆตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโจรเขาแดงที่ฆ่าคนมาทั้งชีวิตเพราะเป็นเพชฌฆาต แต่ได้รับการทำหน้าที่จากพระสารีบุตรก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ตายจากความชั่วเสียแล้ว แม้ละจากอัตภาพนั้นโจรเขาแดงก็ไปเกิดบนสวรรค์ เห็นไหมฮะ การตายนี่เองมันมีสามอย่างที่อยู่คู่โลกนี้แล้วเราก็อยู่คู่กับมัน การตายแรกนี้รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องตาย แต่ไม่น่าเชื่อฮะ การตายสองอย่างหลังไม่ว่าจะเป็นตายจากความดีและตายจากความชั่ว เราเองถ้าไม่มีหลักในการดำเนินชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ย เสี่ยง ต่อการตายจากความดีก็ได้ หรือถ้ามีโอกาสเจอกับกัลยาณมิตรผิดพลาดมาในอดีตไม่รู้แหละทำอะไรมาบ้าง แต่ได้เจอกัลยาณมิตรชักนำทำสิ่งที่ดีให้ ก็ตายจากความชั่วเป็นบุคคลใหม่ เราจึงได้ยินคำพูดบ่อยๆครั้งของคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นว่า โอ้ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะต้องอาศัยหลักในการดำเนินชีวิตก่อนอย่างน้อยที่สุด หลักการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้เอาไว้มีอะไรบ้าง คือหนึ่ง ละเว้นความชั่ว สอง ประพฤติความดี และสาม ทำจิตให้ผ่องใส ถ้าละยึดถือหลักสามประการนี้เอาไว้เนี่ย มันจะเป็นหนึ่งการันตีที่จะทำให้เราเองเนี่ย มีชีวิตที่ดีเป็นบุคคลที่ตายจากความชั่วและประกอบกรรมดี แล้วกรรมดีนี้เองจะนำเราไปสู่สุคติ ฉะนั้นแล้วนี่นะฮะในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเองอย่าคิดว่าเราเนี่ย มั่นคงแล้ว แต่เราเองเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะถูกสิ่งต่างๆยั่วเย้าเย้ายวน ไปในทางเสื่อมตลอดตลอด หากเราไม่ยึดหลักของตนเองให้ดีเนี่ยนะฮะพลาดพังได้ มีตัวอย่างหลายตัวอย่างทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน บุคคลที่ดีแล้วสุดท้ายอ้าว ละโลกไปไปอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งที่ไม่ดี เพราะอาศัยว่า เขว ในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นแล้วนี่นะยึดหลักให้มั่น แล้วก็ประกอบกรรมดีเท่านั้น รวมถึงทำใจให้ผ่องใส ละจากอัตภาพนี้ไปเราจะได้ไปอยู่ในส่วนที่ดี แล้วก็ถือว่าเป็นการให้กำลัง ใจตนเอง ให้ต้นทุนตัวเองเนี่ยในภายภพเบื้องหน้าให้ดี ผ่านการออกแบบชีวิตของเราในปัจจุบัน โดยการประกอบเหตุคือกุศลกรรมมาบทสิบเป็นหลัก และอีกอย่างที่สำคัญคือหิริและโอตัปปะ คือการละอายและเกรงกลัวต่อบาปทุกชนิดที่เกิดขึ้น นั้นเองเนี่ยเราจะเป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่าออกแบบชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ขาดทุนในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติชาติหนึ่ง แม้ความตายแรกคือความตายที่แท้จริงจะมาถึง ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าในระหว่างทางนั้นเราตายจากความชั่ว ได้ประกอบคุณงามความดี ไม่เหมือนกับคนที่ตายจากความดี เพราะสุดท้ายแล้วละอัตภาพไป ก็ไปสู่ในภพภูมิที่ไม่น่าปรารถนา เราจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่เราจะเป็นกับเหมือนกับบุคคลที่ พรั่งพร้อมบริบูรณ์ไปแล้วด้วยคุณงามความดีกันตลอดชีวิต ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ทุกท่านฟัง